นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้าน อันนี้ก็เป็นที่อีกแปลงหนึ่งเหมือนกัน เป็นภูเขาล้อมรอบที่ดิน มุมมีเสาไฟฟ้าเป็นที่ดินเป็นภูเขาล้อมรอบ เสาไฟพาดผ่านทุกอัน ทางด้านขวามือเป็นรีสอร์ทนะคะ มีต้นมะม่วงนี่มีติด ต้นมะม่วงแล้วเต็ม มะม่วงออกทุกปีค่ะ ข้างหลังเป็นบ้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน มา แล้วก็ทางที่จะเดินไปเซเว่นก็ใกล้นิดเดียวไม่ไกล เดี๋ยวจับระยะเวลาระยะทางได้นะคะเนี่ย เดี๋ยวนี่นี่โดยถนน หน้าปากซอยก็เป็นเซเว่น เนี่ยขับรถผ่านก็ ไม่ไกลเนี่ยมีท่ารถมา เชียงใหม่ ท่าตอน ตรงนั้นเป็นเซเว่นนี่ปากทางเข้า Areeya Phuree เดินมาก็น่าสักห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะใกล้นิดเดียว รถผ่านทางเยอะแยะ ข้างหน้า หน้าถนนที่ใกล้ๆเซเว่นนี่ร้อยตารางวาสี่ล้านห้านะคะ นี่เราจะไปขึ้นสนามบินที่เชียงรายนี่ทางไปสนามบินเชียงรายค่ะข้ามแม่น้ำโขง ข้ามแม่น้ำกก และนี่ข้ามสะพานมาก็เป็นท่ารถใกล้ค่ะ นิดเดียวเอง ใกล้นิดเดียว